ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้วใช่ไหม หมอไม่นัดแล้วใช่ไหมวันนี้ ไม่นัดนะเจอกันเจอกันนะครับ แม่ของกินเพียบเลยซื้อของกินกันยังเนี่ย ซื้ออะไรกินบ้างล่ะ อะไรนะ ข้าวต้มมัด โอ้มาถึงนี่ซื้อต้มมัดนะ ดีงามเลยแม่ ของหายากใช่ไหมหายากหายากใครไปซ่อนล่ะหาไม่เจอ ไป เดี๋ยวไปกันต่อโยกกันไปฮะ ฮะ ไม่เต้นหลายวันแล้วเต้นมากไม่ค่อยได้ด้วย เดี๋ยว จบจริงแล้วจบจริงแล้วเมื่อกี้ลืมว่ามีท่อนย้อน ขอบคุณครับแม่ ฮะ พลาดอะไร อ๋อตีจังหวะก็พลาดร้องก็พลาดงั้นนั่งตบมือเฉยร้องยิ้วอย่างเงี้ย นะเขาบอกว่าเขามาเขาชอบร้องเพลงพลาด ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ปานเยอรมันด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับซื้ออะไรมาฝากเนี่ย ส้มบางมด สาวบางมดนะครับเป็นมดอะไรแม่มดคันไฟหรือว่ายังไงมดตะหน่อยโอ้มดตะหน่อยด้วยกัดเจ็บด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ จ้าจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ คิดถึงคิดถึง คิดถึงกัน มีป้ายไฟด้วย ใช่เลย อ้าวไม่ถ่ายเหรอเขาถามไม่ถ่ายเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะให้ อ๋อได้ครับของสาวมหาชัยนะ แป๊บนึงนะแม่นะ คนที่เท่าไหร่ คนที่หนึ่ง ใครเขาตั้งให้ขอบคุณครับ แม่ตุ๊กตั้งให้นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ จ้า ขอบคุณครับ มามา มามาโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่อยๆมาค่อยๆแบ่งกันมา ขอบคุณครับมีฝรั่งมาให้ด้วย โอเค ไป ได้ครับแม่ ฝรั่งเนี่ยขอเป็นคนไทยได้ไหมคุยไม่ค่อยถนัด ขอบคุณครับ จ้ะแม่ขอบคุณครับ จ้ะจ้ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะมองกล้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ จ้ะ เดี๋ยวตัดแถวทางนี้ก่อนแล้วกันทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อะไรนะ หน้าอุ้มเข้ากับเอวไปดูลิเก ใครอุ้มใครหนูหรืออุ้มแม่แม่อุ้มหนู แม่อุ้มหนูนะเอาละเออแม่เตรียมตัวบล็อกหลังได้เลย ขอบคุณครับ แต่ว่าดูลิเกบ่อยใช่ไหมเนี่ย อ๋อตอนนี้ดูแต่ไรอันแล้วนะขอบคุณครับแม่ รักมากเลยนะ รักมากใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้ากล้องอยู่นู่นโอเค มาเพลงมาได้เลยฮะ ขอบคุณครับ เอาเป็นกำไร ดีไม่ต้องขาดทุน ไม่กำไร กัดหูอ่ะ กัดหูแม่เหรอ อ๋อเวลาแม่ทะเลาะกันกัดหูกันเอง ฟันยังแข็งแรงอยู่นะโอเคแม่ขอบคุณครับ แม่เดือนอยู่ไหนเนี่ย มีฟันปลอมด้วยขอบคุณครับ โอเค ครับขอบคุณครับนะฮะขอบคุณครับ จ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณอุ้ย ญาติมา วันนี้ไม่ได้ไปสุพรรณเหรอ สามีห่วงแล้วห่วงมากอ๋อ ของใครก็ไม่รู้เขาให้มา อ๋อเหรอเหรอ รู้แล้วไม่ได้ไปอะรู้แล้ว ขอเพลงได้ไหมเอาไว้ก่อนฉันเพิ่งร้องไปกี่เพลงเอง ครับครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยเถียงใครอยู่เป็น ป้าหนูเอง นะฮะเวลาป้าหนูออกข้างนอกเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อตัวเองหรอกยืมเสื้อเขาใส่ ขอบคุณครับเพราะหนูเคยไปบ้านเขาบ้านเขาไม่มีเสื้ออย่างนี้ ฟันเห็นหนูอะ แล้วทำไมตาแดงอะแพ้กุ้งมาเนี่ย ฮะ ฝันคนละแบบ ขอบคุณครับ จ๋ามาอะไรกลุ่มเลยเนาะโอเคครับมา วันนี้เป็นม่วงนะม่วงเนาะ จ้ะจ้ะ อันนี้ม่วงอะไรเนี่ย ม่วงม่วงม่วงเฉยๆนะมันม่วงโอเค ม่วงอะไรนะ ม่วงอึมครึมเฮ้ยดูหมดหมอง มองกล้อง ขอบคุณครับขอบคุณแก๊งทะเลทับบี้ด้วย ครับแม่ขอบคุณครับ ใครจะให้อะไรให้ทีเดียวเลยเขาบอก ขอบคุณครับครับมาเพลงมาได้เลยนะฮะ 4-5 ท่าน มาได้เลยฮะ ขอบคุณครับครับ จ้าอย่าลืมเปิดกล้องกันด้วยนะ เจอไหมกล้องเจอไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหของกินเพียบเลยจ้า ขนมเปี๊ยะเหรอฮะ ทำเองเลยเหรอฮะ ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับฝากขนมเปี๊ยะคุณพี่เขาไปด้วยนะฮะชอช้างขนมเปี๊ยะชอช้างนะโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ
กินหมดวะน่ะ
ฮะ กินไม่หมดหรอกเขาให้มาเนี่ย
ส่งมาลูก
บ้าเหรอของนี้เขาขายต่อกัน
ได้เลย ลูกใครเนี่ย
ฮะเขาขายต่อกันเขาไม่ให้กัน เนี่ยของเต็มเลยเนี่ยขอบคุณครับ ขนมน้ำโอเคครบเลยครับครับโอ้โหเสบียงเพียบเลย ฮะ ขอฟรีโอ้โหคุณขอไปเจอแล้ว ขอบคุณครับ
อ่านคืนนี้แม่บ้างก็ได้
นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้อะไรจ๊ะแม่ เมี่ยงคำ
ของเยอะก็ของหาย
ขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวกินไม่ทันหรอก
เมี่ยงคำใช่ไหมแม่ อร่อยไหมเนี่ย จะอร่อยเท่าแม่ป้อนป่ะ ขอบคุณครับ
โยเป็น
อะไรนะ
โยเป็น
อยู่เป็น
เดี๋ยวนี้ปากหวาน
ขอบคุณครับ ฮะ หนุ่มรถซุงนะชอบเหรอชอบรถซุงเหรอ ขอบคุณครับ อะไรนะ เดี๋ยวป้าป้อน นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวข้างหลังพอมาเอากาวมาด้วย ทาที่เก้าอี้แล้วก็นั่งไว้นานๆขอบคุณครับขอบคุณครับได้เลยครับยินดีมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะ อ่า เถียงกันแล้วใจเย็นมีกัน3คนเอง นะครับ มี prop ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขี้เกลือเริ่มขึ้นนะ <laughs> ขี้เกลือเริ่มขึ้น ขอบคุณครับอะไรนะ กินแล้วเสียงดีลูกตาลเชื่อม ลูกเลยนะ ลูกจักเชื่อม กินแล้วก็อยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงกินแล้วก็อยู่ด้วยกัน ขอบคุณครับแล้วเลยนะแม่ ฮะ น้ำพริกมะขาม อร่อยไหมเนี่ย โอ้สุดยอดเลยแม่ทำเองป่ะ บางกะดีนะ บางกะดีบางกะดี อันนี้เปลี่ยนกับพวงมาลัยได้ไหม เดี๋ยวก็หยิกให้หรอก เดี๋ยวให้มดกัดท่านี่ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ เนี่ยแม่ก็สวยสวย จับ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  จับจิก จับอ่ะ ขอบคุณครับผมครับ อะไรนะเป็นเท่าแก่เลยเหรอหนูว่าเอาอะไรมาฝากกันเนี่ย ข้าวเกรียบปลาเนาะปลาอะไรเลย ปลาหมอคางดำ จริงเหรอ จริงไหมเนี่ยพูดเรื่องพูดจริง อร่อยใช่ไหมดีงามมากเลยขอจับมือทีหนึ่งเลิศขอบคุณครับเป็นของปลาหมอคางดำนะขอบคุณมากครับ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวจะลองไปทานดู ขอบคุณครับอันนี้อะไรครับแม่ ลูกชิ้นกุ้งปลาลวก อ๋อลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาลวกโอเคแม่พูดรวมๆหนูก็งงมาดิ โอ้ยขอบคุณครับโอ้ย ได้ครับแบ่งพ่อกับแม่ด้วยนะได้เลยได้เลยเดี๋ยวแบ่งคนละลูก ได้ครับ ป่าลูกหนึ่งแม่ลูกหนึ่ง จ้าแม่ถ่ายรูปด้วย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่จะทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ สบายใจไทยแลนด์ขอบคุณครับมาอีกแล้วเหรอ นี่ไม่ต้องให้ทุกรอบก็ได้นะ กล้องค้างอ่ะใส่เซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่ โอเค ยื่นไปหน่อยจะยื่นไปหน่อยโอเค ดีมาก ในกล้องหน้าคมเลยเนาะ เลิศเลย ไม่ต้องไปคลินิกเลย ขอบคุณครับดีงามมากเลยอีกทีหนึ่งไหม จ้า ตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะเนี่ย จ้า ฮะขอสักพวงหนึ่งเหรอ ใครคะเนี่ย จ๋า ขอแม่ถ่ายรูปหน่อย เอาสิแม่กลับกล้องด้วย นั่นแหละถูกต้องปุ่มนั้นถูกปุ่มนั้นกดอีกทีนึงนั่นแหละ บางทีพอเราอายุมากแล้วลายนิ้วมือมันไม่ติดกันตรงนี้ ยื่นกล้องลงมานิดนึงแล้วกดปุ่มสีขาว ยิ้ม ยิ้มด้วย นั่นแหละ ฮะยิ้มเห็นฟันหลอสิไม่หรอกเป็นที่ระบายอากาศ ระบายอากาศ ครับนะ เห็นไหมล่ะมันจะได้ไม่อับจะได้ระบายอากาศได้สดชื่นต่อไปเพลงอะไร อ่า นี่แหละคนใส่แว่นเหมือนกันเข้าใจดีว่าเราหน้าตาดีแค่ไหน ขอบคุณครับแม่ จ้า มา ผมเหมือนยายหนูเลยอ่ะ เนี่ยทรงนี้เลย ขอบคุณครับ ยังไงเลยจ้าคุณแม่จ๋า กล้องแม่อยู่ไหนล่ะ ลองถามไถ่กันดูซิว่ากล้องอยู่ไหน เจอแล้วเนาะขอบคุณครับ ขนมเปี๊ยะใช่ไหมเนี่ยจ้า ถ่ายวันนี้ติดพรุ่งนี้โอเคครับขอบคุณมากครับ ชอบมากเลยกับคอนเซปต์นี้ ขอบคุณครับแม่ รักมากอะสิรู้เลยเห็นแววตารู้เลย นั่นแหละน่ารัก รักมากใช่ไหม จะร้องไห้ทำไมล่ะ โอ้โห อยากร้องไห้ ดังกว่าไมค์อีก ขอบคุณครับแม่ อย่าร้องนะ ไหนมา ไม่งั้นเดี๋ยวถุงใต้ตามบวม รักมากรักมาก ใครว่าจะรีบไปไหนเนี่ย ยังอยู่อีกยาว นะ81เหรออุยตายแล้วมองเหมือน18
แล้วแม่ไม่3 ขวบเหรอ
อะไรนะ
แล้วแม่ไม่3
แม่ไม่3 ขวบหรอกจะพูดจริง จ๋า ใช่เมื่อกี้สวัสดีกับแม่แล้วไมค์มันกระแทกฟันไง ใช่นี่ฟันเหยินเลย อะไรนะครับ ป้า คุณป้าใช่ไหมครับอ๋อ บางทีหนูก็อยากมีแค่4 คนน่ะบ้านหนู ขอบคุณครับ อะไรนะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวจะขับไปลงบ้านแม่อยู่ เอาอะไรมาให้เหรอแม่อ๋อขอบคุณครับ ไปดูคอนมา2 รอบเลยเหรอ ถูกรางวัลเลยเหรอ ถูกเลขเลยอ้าวไม่แบ่งกันล่ะ อ๋อแบ่งเล่นแล้วนี่ไงเนี่ยใช่ไหมแบ่งม่วงนี่ใช่ไหมดีงามเลยขอให้แม่ถูกบ่อยๆนะครับแม่ ขอบคุณครับ แม่ถูกปะเนี่ย แม่ไม่ถูกนะโอเค ไม่ถูกกับเขาใช่ไหม อ้าวใครเป็นใครล่ะนะ กล้องรายการ2คนถูกต้องแล้วแม่ขอบคุณครับผมครับ ฮะจะถูกแล้วเหรองวดหน้าโอ้ยพูดไปเล่นไปถูก7 งวดเลยตายแล้ว เมื่อกี้จับขนลุกเลยเจ้าแม่ ขอบคุณครับตายเลยเมื่อกี้ขนลุกถึงหัวเลย โอ้ นี่ใจวิวเลยเนี่ย แม่พูดงี้หนูก็ต้องจัดแล้วแหละ ยังไม่ได้ฝันเลย เผอิญยังเจอคนที่อยากฝันถึงหาไม่เจอยังคิดไม่ออก ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่อ้าวให้ตังค์แล้วก็ไป ดูสินะ ขอบคุณครับชอบสถานการณ์การรักนะแม่นะ อย่าไปขี่เครื่องบินเหรอ พอจะขอเพลงชาติ จะขอเพลงนั้นเท่าไหร่ก็รอ จ้าจ้าจ้านะโอ้โหขนาดใส่แมสนั่นแหละไม่คุณตุนหัว จริงเลยเชียวล่ะ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับเมื่อกี้เพลงติดล้อไว้ที่หัวใจนะฮะ ไอ้ตั้มเขายืนเหม่อลอยเลยเมื่อกี้ เหม่อลอยเลยเขารอล้อรออยู่ ไอ้อีฟยังไงพิจารณาด้วยอีฟ อีฟยังไงตอบด้วยอีฟ นะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ขออนุญาตเซลฟี่ก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะมา ผมลิขิตบันดาลชะตา มาพบกันทันใด อารมณ์ดี โอเคไหมฮะ อันนี้ฮัลโหล1 2 3 1 2 3 1 2 3เยี่ยม คุยกันไหมครับ คุยกันหน่อยก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะฮะศิลปินของเราครับคุณไรอัน
บ
นะคะ
อุ้ยคุย
เข้ายากจังด้วย
คุย MC
เข้ายากซะด้วยอ่ะ MC ครับมุดเป็นอะไรเลย
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะขึ้นนิดนึงอ่ะขึ้น
นะคะ นี่หนึ่งสองสามแชะ
ไม่ใช่จบแล้วมันจบแล้ว
จบแล้ว
สวัสดีครับ
นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงคุณแม่ชื่นใจไหมวันนี้
จบแล้วมาไม่ทัน สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวขอเสียงคนชื่นใจดังๆเลยแล้ว
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเด้อ สุดยอด
โอ้โห
เก็บเสียงไว้กินข้าวแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆบ้างครับคุณแม่ครับนะฮะอ่ะนะฮะฝากพี่แวนครับ ผลงานมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้ครับผม
ฝาก
ตอนนี้ปล่อยเพลงครับ
ครับ
จะมี3เพลงรวดเลยก็คือเพลงลูกชายมาแล้ว
ครับ
นิยามของน้ำตาแล้วก็ลูกอ่อนครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงในคอนเสิร์ตที่เพิ่งมาผ่านมาล่าสุด
ดี อ๋อเพิ่งผ่านมาล่าสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แปลว่าแม่ยัง
ยังนะคะ แต่ว่ามีต่อแน่นอนนะคะสามารถบอกว่าช้อปปิ้ง
ใช่ครับ ใช่
รอกิจกรรมบนเวที
แล้วขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งคุณตอนนี้
นะคะ นะคะวันนี้ช็อปสินค้าภายในโครงการนะคะครบ300
ครับผม
บาทสะสม
300 บาทนะแม่นะ
สะสมได้เลยนะคะคุณแม่จะช็อปกี่ร้านครบ300
ครับผม
บาททุก 300 บาทจะได้1สิทธิ์ในการลุ้นรับของรางวัลมีจับรางวัลอยู่ที่กองอำนวยการด้านหน้าของเรา
ครับ ถูกต้อง รางวัลคุณแม่จะได้นะถ้าเกิด300 บาทเพียงแค่กองบริการนั้นหนึ่งเลยนะครับไปลุ้นครับในส่วนของ gift voucher หรือบัตรใช้แทนเงินสดนะครับซื้อของในโครงการอะไรก็ได้ไปเลยนะครับหนึ่งรางวัลแน่นอนนะครับสองครับของที่ระลึกจากทางโครงการเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
เงินสด ค่ะ ค่ะ
ร่ม
ร่ม
ถุงผ้า
ใช่
แล้วก็แจกของเราทีละคน
เยอะแยะมากมาย เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะวัน่นี้โอ้โห
ใช
ของเราขนกันมาเยอะเนี่ยไม่อยาก
ถูกต้อง
นะคะมาลุ้นรับกันนะคะเพียงแค่ซื้อสินค้าภายในโครงการครบ300 บาท
ใช่ครับผมก็นะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับโครงการดีๆนะครับแล้วก็นะฮะสามารถร่วมสนุกกับทางเราได้นะครับ
ใช่ นะคะแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการนิดนึงอย่าลืม
ครับผม ใช่ ย้ำประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ประกอบการนะครับ
นะคะ อย่าลืมเขียนคูปองกินความสุขจะกี่บาทก็ได้เขียนให้คุณลูกค้าเพื่อจะได้ไปร่วมสนุกลุ้นของรางวัลกันได้
ใช่ เพราะว่าคุณลูกค้าสามารถเอาเงินไปสะสมคูปองนะครับให้ครบ300แล้วก็ไปร่วมลุ้นสนุกกับของเราได้แล้วก็ที่กองอำนวยการของเราได้เลยนะจ๊ะนะครับผมอ่ะโอ้โหวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็นะกระเจิงกระจายนะฮะไปกัน
ใช่ ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งเนี่ยดูนะคะเขาของกิน
เก๋มาก
นะคะนั่งมาตั้งแต่เช้าเลยข้าวไม่ยอมกินกลัวเก้าอี้หาย
ใช่ นั่งเลย นะครับไปฟังเลยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมนะ
นะคะ
ก็เหมือนกับว่า ของสินค้าของเราอะครับก็จะมีทั้งแบบว่าของอุปโภค
ค่ะ
บริโภคนะครับให้ทุกท่านได้เลือกชิมเลือกช็อปกันนะครับแล้วก็สินค้าราคาถูกคุณภาพนี่คือเกรด
ใช่
A เลย
ถูกต้อง
นะฮะเห็นปลาขายถูกถึง3แม่ครัว1คนหรือ1คนนะครับ
และราคาคือถูกกว่าปกติทั่วไป
ราคาถูกมากกว่าท้องตลาดนะครับอันนี้เขาไม่ได้เอาของเก่าของหมดอายุมาขายให้นะ
ใช่
นะครับเป็นสินค้าที่ออกมาจากโรงงานโดยตรงและผ่านสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะราคาจะถูกมาก
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณภาพจริงๆนะครับก็สามารถไปอุดหนุนได้ในเซ็นทรัลพระราม
ค่ะ
2ได้เลย
ใช่นะคะงานของเราก็จะมาประมาณ2
ใช่
วันแล้วเนาะ
2 วันแล้วคุณ
เลย พรุ่งนี้นะคะวันนี้ถือว่า
ใช่ ใช่
งานแล้วอิ่มอกอิ่มใจ
ครับก็สวัสดีทุกท่านอย่างดีนะครับพรุ่งนี้ก็จะกลับมาที่นี่นะครับก็มีแบบเราหลายเพลงของนะครับวันนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามชมช่วงนี้กับพวกเรา
ค่ะ ใช่
ไอ้ยืนอยู่ใส่คือว่าเห็น
เนาะนะครับในส่วนของ
ต้นไม้
นะครับผมวันนี้งานของเราจัดไปเรื่อยๆยาวๆนะครับจนถึงประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
แล้วไปอยู่ฝั่งนู้น
เลย นะครับผมก็จะโล่งๆกันได้เลยเต็มที่เลยทีเดียวนะครับผม
ไปเข้าไปท้าย
ค่ะ
ไปต่ออยู่บ่
นะบอกเลยว่าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้านะคะเดินได้เลยนะคะ
อ๋อ
อย่างเดียวเลยนะคะ
เออ
400
มันยิ่งมาถึงบ้านบ่
ใช่ช่วงนี้
พื้นที่แดง
เดี๋ยวช่วงหน้า
อ้าว
ช่วงหน้า มีทั้ง การเดินตัวนะครับแล้วก็ที่เรายังขายกันต่อทุกวันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกับเราช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
บอกฟังนู้น
แกตื่นเต้นเหรอแกสั่นอ่ะ
รถถึงนี่
ไรอันบ๊ายบายไรอันบ๊ายบาย เจอกันนะลูก เดินทางปลอดภัย เจอกันในไลฟ์สดนะลูก